สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้อาจารย์กบจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ ในวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 นี้นะคะ ในเวลา 11:48 น.ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม และจะอยู่ไปโดยประมาณ 1 ปีค่ะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 เลยล่ะค่ะ และในปี 2564 นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นก็มีช่วงเวลาในการเดินวิกลคติ ถอยหลังพักองศาแบบข้ามราศีนะคะ จากราศีกุมกลับสู่ราศีมังกร ในช่วงวันที่ 28 กันยายน จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะ และจะเดินหน้าเป็นปกติกลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้ง ในคืนวันที่ 8 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 ค่ะ โดยคำทำนายของอาจารย์กบนะคะ จะทำนายแบบภาพรวมจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ทำการยกย้ายราศีในครั้งนี้ ไปโดยประมาณ 1 ปีค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ ความรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ ใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูงค่ะ รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสำเร็จ แสดงออกถึงความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวจะให้โทษ ก็ให้โทษแบบไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ใน1 ปีถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนสุภะของชาวราศีมิถุนค่ะ ซึ่งเรือนสุภะนั้นหมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศชื่อเสียง ความฝัน ความปรารถนา การศึกษา ศาสนา และการเดินทางไกลเป็นต้นค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะ ยังได้เดินจรเข้าเกณฑ์ธรรมเกณฑ์กับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์ธรรมเกณฑ์นี้นะคะ ก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีมิถุนนั้น มีความเจริญรุ่งเรือง มีเกียรติยศชื่อเสียง ได้รับการเชิดชูเกียรติ สิ่งใดที่คิดที่ฝันที่ปรารถนาเอาไว้ ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่วางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้นะคะ สำหรับการจะบวชเรียน หรือว่าการถือศีลปฏิบัติธรรม หรือการทำงานในเชิงศาสนา การทำงานในเชิงของศิลปะวัฒนธรรม ท่านจะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนาเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับท่านที่วางแผนเอาไว้สำหรับการศึกษาต่อนะคะ จะเป็นการศึกษาต่อแบบระยะยาว หรือแบบระยะสั้น หรือแบบเป็นคอร์สสั้นๆ ท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้ค่ะ ยังอยู่ในมุมตรีโกณธาตุกับชะตาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนอีกด้วยนะคะ ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการงานและการเงินกันบ้างนะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงในแวดวงการงานมากขึ้นค่ะ เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับนับถือในวงการงานที่ท่านประกอบอาชีพมากขึ้น รวมถึงได้รับความไว้วางใจทั้งจากเจ้านายและจากลูกค้า หรือจากผู้ที่ท่านติดต่อประสานงานด้วยมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีโอกาสได้รับการโปรโมท มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าขยับขยายฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่าท่านนั้นเริ่มเป็นช่วงซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นค่ะ มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงขึ้น มีโชคมีลาภ มีความสำเร็จ มีโอกาสได้ริเริ่มโครงการงานใหม่ๆ ทำให้เกิดเป็นผลประโยชน์และรายได้ที่ดีขึ้นค่ะ ท่านจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นตามมา จะหยิบจับทำอะไรนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเปิดกิจการใหม่นะคะ หรือว่าต้องการขยับขยายกิจการ หรือว่าต้องการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงในช่วงนี้นะคะ ถือเป็นช่วงที่ท่านสามารถลงทุนได้ค่ะ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่มีปัญหาทางด้านการงาน หรือทางด้านการลงทุน ในช่วงที่ผ่านมาหากลงทุนแล้วขาดทุนมานะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถือเป็นช่วงเทิร์นอาราวของท่านแล้วล่ะค่ะ สำหรับท่านที่คอยงาน หรือกำลังมองหาโอกาสในการเปลี่ยนงาน เพื่อแสวงหาความมั่นคง และโอกาสในการเติบโตที่ดีกว่าเดิม ในช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาโอกาสทองของท่านเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรขานนะคะ ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกุมค่ะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิม ตามตำราจากทีปนีกล่าวเอาไว้ว่า พฤหัสบดีจรถึงพฤหัสบดีเดิมนั้น จะเกิดโชคลาภมากมาย ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ทั้งความรักดีๆ คนโสดจะได้โอกาสมีคู่ มีโอกาสได้รั่นระฆังวิวา และสำหรับคนที่เลิกล้างห่างไกลกับคนรักไปเนิ่นนาน ก็มีโอกาสจะเกิดลมพัดหวนอีกครั้งค่ะ ตามบทประพันธ์ของครูโหรท่านกล่าวว่า คลุทัพพฤหัส ดุจอัตคติมี กุศราชทิบดี จรตามนุชนาง ทะก็เสด็จ ดุจคิด ทะประสิทธิ์อุตมาง ผิว่าเท้าจรร้างก็จะได้ธนสารค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะ ยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเก้ากับดวงชะตาของท่าน ท่านหลวงวิสารดรุณกรได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นเก้าได้ฐานา สุขลาภมาอยู่นองเนือง บทกลอนก็หมายถึงในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นเก้ากับชะตาราศีเกิดของท่านนะคะ จะส่งผลให้ท่านนั้นได้รับเกียรติ ได้รับตำแหน่ง มีความสุข มีโชคลาภ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อีกทั้งในปีนี้ หากดาวพฤหัสบดีที่เดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักมหาทักษา ก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับองคุณอันเป็นความดีงามจากดาวพฤหัสบดีได้ไม่เต็มที่นักค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรมาให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่า บุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับค่ะ และช่วงไหนที่ดวงของเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบนั้นจะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้ค่ะ ในวันที่ 29 มีนาคม ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี ท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าหัวร้อนใส่ใคร และหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์ รับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี ก็ให้ท่านไปเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองค่ะ หากท่านไม่สะดวกในการเข้าร่วมพิธีนะคะ ท่านสามารถใช้วิธีในการทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทาน แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดี เพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดี จรเป็นกาลกินีตามหลักมหาทักษา ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวได้ค่ะ ด้วยวิธีการทำบุญอุปสมบทพระภิกษุ หรืออุปสมบทตนเอง หรือบวชชีพราหมณ์ถือศีล8ค่ะ ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา โดยมีความเชื่อกันว่า สิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และหากดวงไม่ดีนะคะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยให้มาลายหายสิ้นไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านนั้นเป็นที่รักของทุกๆคน ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ